เพราะสมัยสงครามโลกว่ามันเกิด ปุ๊บขึ้นมาเนี่ยเทคโนโลยีมันจะถูกล็อกเอาไว้เลยนักวิทยาศาสตร์จะถูกหยุดเอาไว้แบบนั้นถูกแช่แข็งไว้ เฮ้ยมันมีสงครามแล้วเว้ยแช่แข็งแล้วไงวะมันจะจับนักวิทยาศาสตร์หยุดไม่ต้องทำอะไรแล้วตอนนี้มึงมีอะไรที่ดีที่สุดเออมี เอ็ม สอง มี เอ็ม สอง ใช่ไหม มามันก็จะเรียกวิศวกรมามานี่มึงมานี่มึงมานี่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  ผลิตยังไงให้เร็วและเยอะที่สุดมันจะล็อกเทคโนโลยีตอนนั้นมีอะไรวะเหล็ก เอ็ม สอง นี่แหละเอ้าโอเคงั้นเอาแค่ เอ็ม สอง หยุดพัฒนาไม่ต้องพัฒนาเหี้ยอะไรแล้วเอาตัวนี้แหละดีสุดผลิตมาให้เยอะๆ เขาเลยทำมันขึ้นมาเยอะ พอทำมันขึ้นมาเยอะๆๆตอนนั้นมี เอ็ม สอง D สอง ก็มี D สอง ก็ใช้อีกกลุ่มหนึ่ง เอ็ม สอง ก็มี เอส เค ห้า ก็มี เขาผลิตมันขึ้นมาแล้วหยุดมันไว้แล้วผลิตปั๊มมันไปเยอะพอปั๊มไปเยอะคนรู้จักมัน well known ทั้งโลกนั่นคือที่มาของมันว่าทำไมเรารู้จักมันมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกทำไมเรารู้จักมันในบันทึกวะ ก็ตอนนั้นมันดีที่สุดแล้วมันก็เลยทำให้เยอะไงเออเราก็เลยรู้จักมัน